ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูสักเรื่องหนึ่ง คือเรื่องการปอกทุเรียน พูดถึงทุเรียนเนี่ยแหมผมก็ชอบนะฮะและก็หลายๆคนก็ยังชอบอยู่โดยเฉพาะขณะนี้ทุเรียนปีนี้ไม่ดกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพายุมันเข้ามาฝนตกพอฝนตกเนี่ยหมดเลยครับร่วงหมดแถวแถวจันทบุรีแถวระยองแถวนี้แหละครับ ทุเรียนเนี่ยปีนี้บอกเลยแล้วว่าราคาแพงแน่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้อยครับน้อยครับเพราะว่าธรรมชาติมันโหดนิดหนึ่ง กระแสลมพัดมาก็ทำให้ทุเรียนนั้นดอกร่วงฝนตกอีกทีนึงโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ ลูกชายผมฮะ เป็นคนที่ซื้อทุเรียนมาให้พ่อ บอกว่าป้าทดลองทานทุเรียนสิ ตอนแรกผมเข้าใจว่าลูกชายผมเนี่ย คงจะซื้อทุเรียนมาแบบสำเร็จรูปนะฮะห่อมาเป็นแพ็คอย่างดีเลย ปรากฏว่าเอาทั้งลูกมาให้ผม <laughs> ก็เลยบอกเอ๊ะทำไมลูกไม่ไม่ไม่ให้แม่ค้าเขาปอกให้ป้าป้าเลย ลูกเขาบอกว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ความอดทนนะพ่อ เขาบอกให้พ่อเนี่ยมีความอดทนในเมื่ออาหารมันอร่อยเนี่ยมีความอดทนพอไหมที่จะปอกทุเรียนเพื่อจะทานเองเนี่ยทำได้ไหม เออได้คติเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ถ้าเรามีอะไรทำบ้างเล็กๆน้อยๆก็ผมว่ามันเป็นประโยชน์ ฉะนั้นเลยก็โอ้เห็นด้วยกับการที่ลูกให้คติธรรม คนเรานี่ต้องมีความอดทนมุมานะ ทุกอย่างจะสำเร็จได้นั้นจะต้องด้วยความอดทนและขยัน ฉะนั้นวันนี้ผมจะปอกทุเรียนให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าผมนี่ปอกได้หรือเปล่า ก็ลองดูครับถ้าได้ก็ไปอาว่าได้กินแล้วครับถ้าไม่ได้ไม่ได้ก็ไปว่าอดไปก่อน ปรากฏว่าผมไปไปดูนะฮะว่านี่วิธีการปอกทุเรียนเขาบอกว่า ให้ผ่าตรงคู่ ทุเรียนที่มีตรงกลาง ถ้าบอกให้เซาะไป ผมก็ทำนะครับเอาจับนิดนึงเพราะว่าผ่า มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะบาดมือเอา ก็เลยทดลองดู ก็ปรากฏว่าเป็นไปได้ครับ ฉะนั้นแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงครับ ใช้เวลาหน่อย เพราะว่ากว่าจะได้กินทุเรียนได้นี่ แม่คติธรรมการปอกทุเรียนนี่ไม่ธรรมดา ลูกชายผมนี่ก็มีอะไรที่แปลกๆดีนะครับ ก็อยากจะให้พ่อเนี่ยเกิดมีความรู้ว่า เออ การที่จะทำอะไรนั้นมันง่ายๆเนี่ยมันคงไม่ได้นะครับ ต้องลำบากบ้าง ผมตัดสินใจ เอาละครับ ผมปอกแล้วครับ คราวนี้ คงจะได้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ทดลองดูครับ ว้าว เห็นแล้วท่านผู้ชม เห็นแล้ว ดูสิครับ นี่นี่ นี่ เห็นไส้มาแล้ว เห็นเม็ดมาแล้วครับ โอ้โห หมอนทอง หมอนทองครับ นี่ ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ การกินทุเรียนทั้งทีมันก็ยุ่งยาก แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงยุ่งยาก เราได้ของดี โอ้โห ผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดู ดูสิครับ สุดยอดไหม สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ ทุเรียนหมอนทอง แม่ลูกชายนี่เข้าใจเอาเรื่องมาให้กิน ชิมก่อนดีกว่า อื้อหือ หวานมัน หวานมัน อื้อหือ อื้อหือ ท่านผู้ชมครับ เป็นไงครับ วันนี้ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ ได้ถ่ายทำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง สาเหตุเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าผม ได้คติธรรมอันหนึ่งที่ลูกชายให้ผลไม้วันนี้ ทุเรียนนั้นท่านก็ทราบแล้วว่าเป็นผลซึ่งมีหนาม ก็แสดงได้ว่าความอร่อยหรือว่าราชาแห่งผลไม้นั้นก็คือทุเรียน เนื่องจากว่าทุเรียนนั้นมีรสชาติอร่อยหอมมัน และทุกท่านก็ชื่นชมและก็อยากจะทานเป็นประจำทุกปี ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าผลไม้ชนิดนี้มีหนามคม การมีหนามคมก็แสดงมีการหวงแหน เขาคงไม่อยากจะให้ใครมาแตะต้องเขา คงจะไม่อยากให้ใครนั้นมาทำลายเขา นี่ก็คือเป็นบทหนึ่งเรียกคติธรรมของสังคมโลก ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมค่อนข้างจะมุมมามบ้างเล็กน้อย ก็โดยสาเหตุว่าดีอกดีใจ ที่ลูกชายนั้นได้นำทุเรียนนี้มาให้ แล้วก็มาให้ด้วยลักษณะมีคติธรรมในเนื้อเรื่อง ท่านผู้ชมครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการตำนานทันโลกมาเป็นประจำ ผมก็จะนำเรื่อง ต่างๆที่มาเล่าสู่กันฟัง ท่าทางการที่ปอกทุเรียนนั้นไม่ใช่ง่าย ต้องฝึกต้องรู้ต้องเรียน มิฉะนั้นแล้วก็จะทำให้เรารับบาดเจ็บได้ ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการตำนานทันโลก อยากให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามรายการนี้ ทุกเช้าผมก็มีโอกาสที่จะมาพบท่าน หรือท่านอยากจะไปชมใน YouTube รายการตำนานทันโลกมีประมาณหลายๆร้อยเรื่องอยู่ที่นั่น เชิญครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ ติดตามชมนะครับตำนานทันโลก โอ้โห เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือทุเรียนครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับ